จะเลียทำไมเนี่ยชานม ชานมยิ้มหน่อย กะทิข้าวตาไม่ยอมกินนะห่วงแต่เล่น ก็ ตีเข้าไปสองตัวนี้ มอคค่ากับลาเต้ตีกันนะ คุยกันดีๆหน่อยไหมไหมอ่ะฮะ อ่ะจูบกันเข้าไปจูบปากกันเข้าไป อ่าเดวเดวกินข้าวน้อยนะช่วงนี้ diet เหรอจ๊ะ เดว เดวอย่า diet สิเดวกินข้าวเยอะนะเอา เอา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 น้องโน น้องโนวันนี้ไม่ส่งเสียงกับใครเลยนะ กะทิ น้องโน น้องโนผู้มีกีบเท้าวัวแล้วก็ฟิน น้องโน จะมุดไปไหนนะ น้องเดว ไงจ๊ะคันเหรอน้องเดว ชานม ชานม นี่อะไรเนี่ย มุดเข้าไปทำไมเนี่ยลาเต้ ลาเต้มุดเข้าไปทำไม ออกมา ลาเต้หรือมอคค่าอ้าวมอคค่านี่ว่า มอคค่ากับชานมนะ อืม น่ารัก มอคค่า ขนม น้องโน อร่อยไหม น้องโน ว่าไงลาเต้ลาเต้ลาเต้ ลาเต้กับตะโก้ แล้วก็จ้า มอคค่า มอคค่ากับกะทิ มอคค่า มอคค่า ไม่มองกล้องเลยมอคค่า เอาแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยงงเงี้ยงงเงี้ยอยู่เนี่ย มอคค่ามุดเข้าไปอีกแล้วมุดดิมอคค่ามุดเข้าไปทำไม ออกมา ชานมตัวด้วยลูก วุ่นกันใหญ่แล้ว ระวังตกเอ้ยเดี๋ยวตก เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกนะจ๊ะกะทิ งิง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  เงยอืมสนุกกันใหญ่เลยเอา อืม อร่อยไหม อร่อยไหม เออ ตะโก้มานี่เร็ว ตะโก้ ลาเต้กับพี่เดว ตีกันตลอดเลย เนี่ยคุยกันดีๆสิ นี่เอา อย่ากัดกัน ไม่จ้า เอาน้องนัวมาจ้วมด้วยเลยจ้ะ อร่อย กินอะไร เอาโดดขึ้นไปทำไม ลาเต้เอ้ยมอคค่า นางนัวอย่ามาสกัดดาวรุ่งดิ อืม ให้น้องเขาได้เกิดบ้าง มอคค่าจ้า อร่อยไหมจ้ามอคค่า มอคค่าจ้า มอคค่า เล่นอะไรกันครับเนี่ยฮะ ฮะ โอ้ย Oh no! อย่าตีกันดิ ก็ อยากเข้าบ้านยัง ตะโกจ้า ตะโกจ้าอยากเข้าบ้านยังจ้า น้องตะโก อะไรเนี่ยนี่มันกองอะไรเนี่ยเอา สองคนนี้ ชานมกับตะโก้มีพี่เดวมาร่วมด้วยนะ เออ แก๊งสามชาย เข้าบ้านยังอยากไปเล่นกับผู้ชายเหรอจ๊ะกะทิ เงี้ยวกะทิอยากเรียนเข้าบ้านใช่ไหมเดวเข้าบ้านนะ เดวอุ้ยเดวเข้าบ้านเองได้แล้วเดวเก่งมาก เดี๋ยวมาให้ข้าวกินต่อนะเดว ขนมเข้าบ้านนะ แวบ ขนม อืม แล้วก็จ้าเข้าบ้านนะจ้า เข้าบ้านเลยจ้าเร็ว แล้วก็เข้าบ้านเร็ว เข้ามาแล้วเข้าบ้าน แล้วก็จ้า แล้วก็จ้าเข้าบ้าน อืมเต็มปากเต็มคำอุ้ยอืม มา เข้าบ้านแล้ว เข้าไปเลย อุ้ย ลาเต้กับกะทิเข้าบ้านได้แล้ว อืม ยังมาดีบกันอยู่สิเข้าบ้านกันนะ ลาเต้ ลาเต้เร็วเข้าบ้านได้แล้วนอนนอนพักผ่อนกินข้าวต่อ ลงไปเลย